กันกับท่านแรกเลยค่ะ กับทางด้านคุณกัจจังนะคะคุณชัยยศจิวางกูรค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.กรุงศรีสวัสดีพี่กัจค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
เอาล่ะสำหรับภาพกราฟเซตที่พี่กัจเปิดมาตอนนี้เหมือนว่าเขาจะขึ้นไปแตะเส้นสีฟ้าได้แล้ว
อ่า ถูกต้องครับก็วันนี้มีขึ้นไปแตะๆเนาะไฮที่บริเวณ 1330พอดีเลย
ค่ะ อืม
นะแต่ก็ยังไม่ผ่าน
ค่ะ ยังไม่ผ่าน
ใช่เพราะนั้นเนี่ยภาพรวมตอนเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันก็คงจะเป็นกลยุทธ์เหมือนช่วงเช้าเนี่ยที่เรา
อืม ค่ะ
พูดกันอยู่นะครับว่า
อือฮึ
มันก็คงจะเป็นลักษณะของการ trading ในกรอบตรงเนี้ยสองเส้นตรงเนี้ย
เทรดในกรอบค่ะ
สองเส้นตรงเนี้ยนะครับกรอบบนก็1330นะฮะ กรอบล่างก็อย่าให้หลุด1315
ค่ะ 1315
ครับผมช่วงนี้ก็ยังมองว่าน่าจะยึกยึกยักยักอยู่ในกรอบนี้นะฮะจนกว่านะฮะตัว
อืม
index เนี่ยเขาจะผ่านตัวเนี้ยขึ้นไป
อ๋อ1330นะ
อันนั้นถึงจะเป็นการ follow อีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองครับตอนนี้กลยุทธ์
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรยาก
อืม <laughs> แล้วตัว volume นะคะของพี่กัสที่ตอนนี้มันรู้สึกก็
ถูกต้องครับก็ volume ช่วงนี้มันก็ยังบางอยู่วันนี้ถึงแม้ว่าจะดีขึ้นนะ
เบาบาง
แต่ 30,000แต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ได้
ค่ะ
เยอะมาก นะฮะ
อืม
คือจริงการขึ้นอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีสัก45,000 50,000โดยปกตินะ
ค่ะ
มันถึงจะเชื่อได้ว่าแบบเบรกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ยังไม่เห็น ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ก็ นั่นแหละมันก็ <laughs> ต้องปิดตาไว้ข้างหนึ่งเบรกแล้วเราก็
<laughs>
follow ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องทนว่าวอลุ่มมันยังไม่ได้เยอะมากครับผม
ค่ะ อืมแล้วถ้าเราไปมองต่างชาติบ้างตอนนี้เขายังขายอยู่ไหมอะพี่กัส
ใช่ครับต่างชาติยังขายอยู่ครับ เมื่อวานนี้ก็ยังยอดออกมาเป็น
ค่ะ
net sell อยู่
อืม ยังขายอยู่นะ
นี่นะฮะอันนี้ foreign
ค่ะ
เนี่ยนะฮะก็
อืม
ยังลบอยู่เนี่ยนะฮะมีบวกเข้ามาวันสองวันเองนะฮะนอกนั้นก็ยังเป็น
ค่ะ
ลบอยู่
อื
แต่ผมเชื่อว่า
ม
โฟเนี่ยน่าจะ ค่อยๆดีขึ้นนะ เพราะว่าในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้น
ค่ะ
ช่วงนี้แข็งค่าค่อนข้างเยอะเลย นะฮะ
ค่ะข้าง
นี่นะฮะอันนี้เป็นเงินบาท
เงินบาทค่ะ
เนี่ยแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยนะฮะจากเดิม
เริ่ม ค่ะ อืม
จากต้นเดือนเนี่ยประมาณสัก37ตอนนี้ลงมา36ต้นๆ แข็งค่าขึ้นแบบนี้ก็จะดีนะฮะก็จะทำให้มีแนวโน้มว่าโฟต่างชาติน่าจะ
ค่ะ อืม
เริ่มหยุดไหลกันแล้วกันเริ่มหยุดไหลแล้วกัน
อืม
นะครับ
อะ ก็เริ่มเป็นสัญญาณที่ดี <laughs> ก็เดี๋ยวจับตาดูกันนะคะเอาล่ะพี่กัสทีนี้ไปดูหุ้นที่เราพูดคุยกันไปเมื่อเช้า
ครับ ครับผม
Inset ค่ะอัปเดตกันหน่อย
ใช่ครับ อินเซตก็นิ่งๆนะฮะก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เสียหายอะไร
ค่ะ
นะครับก็นิ่งๆนะฮะ
อืม
ก็ยังคงให้แนวรับไว้ที่ 2.6 นะที่เดิมนะฮะแล้วก็ แนว cut loss ก็ 2.5 เนาะประมาณแถวเส้น 10 วันถ้าหลุดลงมาอันนี้ก็ cut loss
ค่ะ
ส่วนแนวต้านก็ 2.8 high เดิมของเรา ส่วนนี้
2.8โอเค ชัดเจนค่ะ ตัวอื่นเราอัปเดตด้วยไหมอ่ะพี่กัส BDMS
BDMS ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ลงด้วยซ้ำนะครับก็
ค่ะ อืม
อึดอัดนิดนึงนะฮะอึดอัดนิดนึงแต่ว่า
<laughs>
ก็ให้แนว cut loss เอาไว้ที่ 25 แล้วกันนะครับ
ค่ะได้
25 ถ้าไม่หลุด
BDMS
แนว เนี้ยนะฮะก็ยังไม่มีอะไร 25 เป็นแนว
ค่ะ
cut loss นะฮะสำหรับใครที่ติด BDMS อยู่นะครับ
อืม
Q2 อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะฮะ คือทรงตัวระดับสูงเนาะประมาณ 3,600 ประมาณนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะครับก็ราคาก็เลยอาจจะย่อลงนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหุ้นลักษณะแบบเนี้ยมันจะเป็น
ค่ะ อืม
อะไรมันจะมีรอบของมันเนี่ย
มีรอบอืมเล่นรอบไป
อย่างเช่น Advance เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยที่ผมมาแนะนำนะเห็นไหม
ค่ะ
ที่ตอนที่แนะนำเนี่ยไม่ใช่ว่าแนะนำอาทิตย์เดียวแล้วมันวิ่งเนาะก็แนะนำมา 2-3 อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นไปแรงๆมันก็จะมีรอบของมันอย่างเงี้ยเพราะนั้น BDMS เนี่ยมันจะคล้ายๆกัน
อืม อืม
มันไม่ใช่หุ้นแบบ
ค่ะ
trading อ่ะมันจะเป็นแบบ
อืม
ซื้อถือหน่อยนะแต่ว่า
รอบ
จะถือยังไงก็แล้วแต่อย่าให้หลุด25 25ก็คือ cut loss นะฮะ
ได้เลย โอเค
ส่วน Advance ที่นี้ก็แล้วแต่ละนะตรงนี้ก็กำไรละ
นะ ได้ได้กำไรกันไปละอืม
ใช่ตรงนี้มันก็ overbought เยอะแล้วแหละ74ก็คงไม่ได้ ไม่มาแนะนำมาเทรดตามอะไรช่วงนี้ละนะครับใครมีอยู่อยากถือได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ดูจังหวะล็อกกำไรถ้าหลุด220
อืมโอเค ได้ค่ะเอาละครบถ้วนนะคะทีนี้ที่เฟกเมื่อเช้าแล้วให้อยู่หน้าลองไว้
ครับผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ เหมือนเดิม ค่ะ
ครับ โดยรวมมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเนาะก็ยังยืนเหนือเส้น10วันเพราะนั้นตรงนี้ก็ใช้810นะฮะที่เดิม
มี
เป็นจุดคัด
810 ขัดลอดค่ะต่อไปตัวทองคำค่ะ
ทองคำก็เหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนคือ
เหมือนหน้าลองเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับขึ้นจากเมื่อเช้านิดนึงนะไม่ได้เยอะมากนะครับก็2390เป็นจุดคัดลอสนะฮะอันนี้เราก็ยังอยู่หน้าลองอยู่
<laughs> ค่ะ โอเค ค่ะได้เลยเอาล่ะครบถ้วนทีนี้ก็เริ่มมีคำถามจากพี่นักลงทุนมาแล้วล่ะมีถามมาถึงตัวบีกริมค่ะมีทุนอยู่20บาทต่อหุ้นรอไปขายต้านที่2ประมาณ24มีโอกาสไหมครับอาจารย์กัตถ้าหากจะซื้อเพิ่มแนวรับบริเวณ22.2ครับ
ครับผม
ถามละเอียดมาก ดีเลยค่ะ
คือถ้าแนวรับ 22.2 ผมว่าวันนี้คงไม่น่าย่อแล้วแหละเนาะเพราะว่ามัน
ค่ะ
22.9 เนาะ
อื
เอาเป็นว่า
ม
คือตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยขึ้นมาเพื่อ รอข่าวในเรื่องของตัวค่า FT ที่ทาง
ค่ะ
กกทเนาะเขาจะ
อือฮึ
กกพจริงเนาะเขาจะกำหนดในวันพรุ่งนี้
กกพ
ครับผมทีเนี้ยมันเราเดาไม่ออกเนาะว่าเขาจะขึ้นหรือจะคง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเท่าที่ดูเหมือนดีเซลจะอั้นไม่อยู่
ค่ะ
ดีเซลจะอั้นไม่อยู่น่าจะต้องขึ้นดีเซล 1 บาทเพราะนั้นถ้าค่า
เนาะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทัวร์ดีเซลขึ้นค่าไฟขึ้นเดี๋ยวเงินเฟ้อมันจะขึ้นแรงอันนี้ผมก็เลยยังไม่มั่นใจว่าพรุ่งนี้ตกลงแล้วเขาจะเคาะขึ้นหรือเคาะคงที่
อืม
นะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่า ถ้ามีอยู่ผมแนะนำแค่ถือก็แล้วกันนะครับคือวันนี้มันขึ้นดีเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบมั่นใจว่าไอ้ตัวค่า
อืม ค่ะ
FT ที่มันจะเคาะพรุ่งนี้มันจะขึ้นนะ
อืม
เกิดถ้ามันไม่ขึ้นนะสมมุติว่ามันไม่ขึ้นเนี่ย
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็มีแรงขายละ ถูกไหมเพราะว่าวันนี้มันขึ้นมาเพื่อรอข่าวตัวนี้นะเพราะฉะนั้นคนที่ถามมาเนี่ยถ้าคุณจะทำลักษณะแบบซื้อเพิ่มเนี่ยคุณต้องมั่นใจมากๆนะว่า
ค่ะ อืม
พรุ่งนี้ต้องขึ้นนะ
ค่ะ
ซึ่งถามผมผมไม่มั่นใจนะผมไม่รู้เอาตรงๆคือเราไม่รู้ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม <chuckles> ค่ะ อืม
คำตอบคืออยู่ที่นักลงทุนแล้วแหละว่าคุณมั่นใจว่าขึ้นไหม
ค่ะ
ถ้าขึ้นผมว่าซื้อได้ นะครับแล้วก็ไปลุ้นแถว
อา
เส้น50วันเนาะประมาณ 23.3
อืม23.3ค่ะ
แต่ถ้าคิดว่า50-50แบบที่ผม อาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะ
อืม <chuckles>
ก็อย่าเบ็ดเพิ่มอย่าซื้อเพิ่มอย่าเสี่ยงเพิ่มเข้าไปเอาส่วนที่เรามีกำไรอยู่เนี่ยประมาณสักบาทนึงเนี่ยก็รู้จักในการล็อกกำไร
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าลุ้นพรุ่งนี้ต่อได้ไหมก็ลุ้นต่อได้ผมพูดกลางๆเนาะเพราะว่า
ต่อได้ อือฮึ
ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาจะขึ้นไม่ขึ้นน่ะคือถ้ารู้ก็จะอยากฟันธงให้เหมือนกัน
ได้ ค่ะ <chuckles> อืมเอาแบบนี้ดีกว่านะก็เดี๋ยวตามดูด้วยนะคะว่าเขาจะออกมายังไงนะ
ใช่ครับ
ค่ะต่อไปนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์กัตเหมือนกันนะคะถามว่าบ้านปูผ่านเส้น75วันถือว่ากลับตัวซื้อได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ผ่านเส้น50วันแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะของการเก็งกำไรได้
ค่ะ อาเก็งกำไรได้
ครับผมก็ไปดูแนวต้านโซนสัก 5.65 บาทนะฮะ
ค่ะ
5.65 บาทแล้วก็แถว 5.80 บาท
อืม โอเค ต่อไปค่ะมีถามมาตัวของ IVL รับได้ไหมคะรับได้ที่ราคาไหน
IVL ก็ดูแนวรับประมาณ20นะฮะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านก็ไฮเดิมประมาณ21บาท
รับ20โอเค แล้ว KCE ล่ะคะ
KC ก็ดูแนวรับประมาณ46นะครับ
อืม
46แนวต้านไปดูแถว49นะฮะ49บาท
49ค่ะ โอเคต่อไปค่ะมีถาม JMT มายืนได้หรือยังคะราคาขึ้นไปเท่าไหร่ถึงควรจะถัวคะมีทุนอยู่ 21.53
คือตัวเนี้ยยังไม่ได้เหมาะกับการถัว
อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม อธิบาย ให้ดูนะฮะคือตัวเนี้ยมันจะต้องคือนั้นคุณจะต้องเข้าใจพวกเส้นค่าเฉลี่ยก่อน
อืม
อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะมีเวลาไหมอันนี้โอเค
ได้เลยค่ะ มีค่ะมี ค่ะ
พอดีเมื่อเช้านี้มีคน หามานะว่า พอดีเขาอาจจะฟังไม่ทันอันนี้ผมก็ขออนุญาต
ค่ะ
อธิบายเลยเนาะเส้นค่าเฉลี่ยที่ผมใช้ในจอนี้นะวงเล็บในจอนี้นะ
ค่ะ
ผมจะมีอยู่3เส้นนะฮะ
อืม
คือ10วันนะ10วันเส้นสีม่วง50วันสีฟ้านะฮะแล้วก็200วันเนี่ยสีขาวตัวนี้
ค่ะ
โอเคนะเคลียร์นะตอนนี้มี3เส้นนะที่ผมจะเซตเอาไว้หน้าจอเวลามาออกรายการพวกนี้นะฮะ10 50 200
อืม ค่ะ อืม
10 50 200อันนี้นะฮะตามนี้เลย
ค่ะ
นะครับทีนี้เรามาดูวิธีนะเอาเส้นสี อย่าเพิ่งไปดูเส้นสีขาวนะเพราะว่าสีขาวเนี่ยมันเป็นเส้น200นะครับ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เขาหลุดลงมานะเวลาผมจะมาออกรายการเนี่ยผมมักจะบอกว่าเวลาหุ้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยหลุดทุกเส้นเนี่ย ไม่ควรเล่นถูกไหม
ค่ะ
ผมมักจะพูดแบบนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าดูตามกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นโซนนี้
อืม
ถูกไหมอันนี้คือหลุดทุกเส้นแล้วถูกไหม
หลุด หลุดค่ะ
อันนี้คือเราต้องไม่เล่นละเราไม่เล่นละ
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยในจังหวะของการแต่ละเขาเรียกจังหวะรอบสั้นๆเนี่ยมันจะมีจังหวะของการเด้งสั้นๆขึ้นมาให้เราได้เล่นรอบสั้นๆได้
อืม ค่ะ
เห็นไหม
อืม รอบสั้นจริง
เส้นสีม่วงคือ10วันนะเดี๋ยวเขียนให้อีกทีหนึ่งนะ สีม่วงคือ10วัน
ค่ะ เส้น10วันค่ะ
สีฟ้าเอาเป็นสีนี้เลยอันนี้เส้น 50วัน
อ่า
จะได้ไม่งงนะ50วัน
50 วัน
โอเคทีนี้ นักลงทุนลองสังเกตดูนะ
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันลงตลอดลงแบบลงแล้วลงยาวเนาะแบบลงยาวๆอย่างนี้เลยไม่ใช่มันก็จะมีจังหวะของการเด้งขึ้นตามลูกศรสีเหลืองเห็นไหมมันจะมีจังหวะเด้งเด้งเด้งขึ้นมาเห็นไหมฮะ
ค่ะ เด้ง อืม ค่ะ
ลองดูนะ เห็นไหมฮะใน ย่อยสั้นๆนะ เนี่ยมันจะมีจังหวะเด้งบ้างเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
แต่การเด้งเนี่ยนะฮะ จะไม่ผ่านเส้น50วัน
อืมไม่ผ่านเลย
เส้นสีฟ้า
ค่ะ
ลองดูนะลองดูนะว่าผ่านไหมผมเขียนให้
อืม <chuckles>
นี่เด้งขึ้นมาแล้วก็ชนเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ เด้งขึ้นมาแล้วก็ชนเห็นไหม
อาไม่ผ่าน ค่ะ
เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม
อืมไม่ผ่านเลยพี่กั๊ต
ย่อให้ ไม่ผ่านเลยจริงๆเห็นไหมเห็นไหม
<chuckles> ค่ะ
จริงนะอันนี้ไม่ได้โกหกนะอันนี้เอามาให้เห็นกันเห็นเนาะ
ใช่นี่เห็นตามกราฟเลยค่ะ
ตามกราฟเลยก็คือเส้นสีฟ้าคือเส้น50วันเนี่ยเขาไม่ผ่าน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
แต่ไอจังหวะไอตัวเส้นสีม่วงเนี่ยมีผ่านนะไม่ใช่ไม่มีผ่านเห็นไหมมีเด้งบ้างเห็นไหมเห็นไหม
มีเด้งบ้างสั้นๆ
เป็นรอบๆอ่ะเป็นรอบๆอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าตอนนี้นักทุนถามมาผมถามกลับกันว่า สมมุติเราเจอกราฟแบบเนี้ย
อืม
นักทุนบอกว่าเฮ้ยฉันติดสูงอ่ะฉันอยากจะถัว
อือฮึ
ถัวได้ไหม ถัวไหม
ไม่ถัวค่ะ
ถูกต้อง
อืมเพราะมันยังไม่ผ่านเส้นห้า
ถ้าคุณจะถัวมันควรจะต้องผ่านสีอะไร
สีฟ้าค่ะ
ถูกต้องครับ
คือเส้น50วันก่อน
ถูกต้องแต่ไอ้เส้นสีม่วงเนี่ยมันมีผ่านเป็นรอบๆเห็นไหมมันไม่ได้บอกว่าไม่มันมีจังหวะเด้งขึ้นอะไรเงี้ยบ้าง
อืม ค่ะ อื
เพราะนั้นตัวเส้นสีม่วง10วันตัวเนี้ย
ม
นะครับเราจะใช้สำหรับการ
ค่ะ
trading ก็คือเก็งกำไรง่ายๆก็คือเก็งกำไร
เทรด ค่ะอืม
นะ ส่วนถ้าคุณบอกว่าคุณติดสูงฉันอยากจะถัวฉันอยากจะถัว
อืม
ผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะต้องผ่านตัวเส้นนี้ขึ้นไปก็คือบริเวณสัก16บาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะเป็นจังหวะของการเด้งได้รอบหนึ่งอ่ะนึกภาพออกไหมมันไม่ใช่เป็นภาพของการเล่นแบบรอบสั้นๆเก็งกำไรแบบผ่านสีม่วงปุ๊บ
อืม
ฉันจะถัวฉันจะถัวมัน
ค่ะ
คือจังหวะของการคุณติดสูงแล้วจะมาถัวเนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าหุ้นมันต้องกลับตัว
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันไม่ใช่การเก็งกำไรนะครับเพราะนั้นตอบนั้นทุนที่ถามมาว่าตรงนี้ถัวได้ไหมคือยังไม่ใช่ถัว
ยังไม่ชัวร์
ยังไม่ใช่ถัวตรงนี้เป็นจังหวะแค่เก็งกำไรเพราะ
ค่ะ
ว่าเขาขึ้นมายืนเหนือเส้น10วันได้เป็นรอบๆแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
เคลียร์ไหมเอ่ย
เคลียร์ไหมคะเคลียร์กดหนึ่งให้ชื่นใจหน่อยสิคะอธิบายละเอียด
<laughs>
ละเอียดกว่านี้ก็ไปนั่งเรียนแล้วค่ะพี่กั๊ต
เคลียร์ไหม
อ่ะเคลียร์ไหมตอบนิดนึง
แต่มันเห็นภาพเนาะมันเห็นภาพชัดมากเนาะ
ใช่ค่ะ มันก็จะมีความอ๋อขึ้นมาเลยว่าแบบอ๋อ
ลองดูตัวนี้เนาะ JMT เนาะ
ค่ะ
ลองไปดูตัวเพื่อนๆเขาผมคิดว่าภาพมันจะคล้ายๆกันแหละ
อืม ค่ะ
ลองดู J มา
เดอะแก๊งเดอะแก๊ง
เนี่ยนะฮะ เนี่ยตั้งแต่หลุดลงมาเนาะหลุดทุกเส้นบอกว่าอย่าเล่นถูกไหมอย่าเล่น
ค่ะ ใช่
เห็นไหมฮะมันก็จะมีรอบของการเด้งขึ้นนะในแต่ละรอบเนี่ย
ค่ะ อื ม
นะฮะแต่เห็นไหมฮะตรงเส้นสีฟ้าที่ผมบอกเป็นไงฮะ
ค่ะ ค่ะไม่ผ่านเลย
ผ่านไหม
ไม่ผ่าน
มันมีผ่านบ้างเนาะแต่ว่าผ่านแล้วย่อลงเห็นไหม
อืมมันก็ ย่อลงมาอืม เคลียร์เลยค่ะ
เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะ
นี่นักเรียนในห้องพี่การนี่คือสอบผ่านกันหมดนะกดหนึ่งกันมาเยอะมาก <laughs>
ดีครับผมไม่เป็นไรนะวันนี้คือเป็นความรู้ที่
แสดงว่าเข้าใจตรงกัน ค่ะ
อยากให้นักทุนได้รู้อยู่แล้วนะครับคือ
อืม
มีอะไรต้องแบ่งปันนะฮะนักทุนจะได้ไม่ไปเหมือน
ค่ะ
พิจารณาผิดนะเนาะ
ไม่ไปติดอีกนะ
เราจะได้รู้เนาะว่าแบบหุ้นที่เราจะถัวหรืออะไรเลยมันควรจะดูยังไงอย่างเช่นสมมุติว่าเจมาตรงเนี้ยฉันติดอยู่ฉันอยากถัวอันเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผมแนะนำว่าพอได้เนี่ยเพราะว่ามันรู้
อืม
มันผ่านสีฟ้าขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย
มัน ใช
มันโอ่เค
ค่ะ
ส่วนเรื่องพื้นฐานอีกเรื่องนึงนะเรื่องพื้นฐานนักทุนต้องไปดูเองนะแต่ว่าอันเนี้ยผมแนะนำแค่ตามกราฟเนาะ
อืม
หรือว่าบ้านปูที่เนี่ยเพิ่งถามมาเลยบ้านปูเนี่ย
ค่ะ
นักทุนลองดูสิเนี่ยผมให้ดูเนี่ยกี่กราฟ
เออมันไม่ผ่านแล้ว
เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยหนีจากที่ผมบอกหรอกเนี่ยลองดูสิ
เนี่ย ค่ะ
เนี่ย จังหวะสั้นๆนะมีเด้งเห็นไหมแต่ว่าพอขึ้นเส้นสีฟ้าปุ๊บก็มักจะไม่ผ่านเห็นไหม
อืม ค่ะ ไม่ผ่านก็ลงต่อ
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมฮะมีเด้ง
ค่ะ
แล้วก็ผ่านไหมไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
แต่รอบนี้ผ่านไหม รอบนี้ผ่านละ
ผ่านค่ะ
สมมุติใครอยากติดบ้านปูอยากจะถูว่าตรงนี้ถ้าตามกราฟมันก็ได้อยู่
อ๋อ ค่ะ อืม
แต่เรื่องพื้นฐานนักทุนต้องดูเองเนาะเพราะว่ามันเป็นสินค้า commodity มันก็ต้องไปตามเรื่องถ่านหินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ
เนาะไปตามต่ออีกที <laughs> ค่ะโอ้โหเคลียร์มากเลยพี่การขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆที่นักลงทุนสามารถเอาไปปรับใช้กับพอร์ตของตัวเองหุ้นของตัวเองได้ด้วยขอบคุณมากเลยพี่การคะ
ครับผม ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลนะคะพี่ๆนักลงทุนฟังแล้วเป็นยังไงบ้างเข้าใจไหมอย่างที่บอกไปค่ะห้องเรียนของเราเนี่ยก็ถือว่าเรียนไปด้วยแล้วก็สามารถเรียนรู้ไปด้วยนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าห้องเรียน Business Line and Life ของเราเนี่ยเป็นประโยชน์อย่าลืมนะคะแชร์กันไปเยอะๆเลยจะได้มีนักเรียนใหม่ๆนะคะเข้ามาเรียนรู้เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานั่นเองนะคะ